ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะไม่สุด ฉี่บ่อยในเวลากลางคืน ฉี่ขุ่นไม่ใส เวลาฉี่ต้องเบ่ง และปวดต่อมลูกหมาก มารับชมคลิปวิดีโอจากผู้ที่มีปัญหากันค่ะ ว่าอาการของท่านดีขึ้นอย่างไรกันบ้าง
ฉี่ก็ ใส ฉี่พุ่งอ่ะพูดง่ายๆครับ ดีขึ้นครับ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่า กินแล้วก็ อ่าน้องชายนะครับ น้องชาย รู้สึกว่าโอเคขึ้นครับ
เป็นต่อมลูกหมากแล้วเวลาวิ่งก็รู้สึกจะปวด ปวดแล้วกลางคืนนะ จะฉี่บ่อยมาก เหมือนเหมือนเป็นเบาหวานแต่ไม่ใช่นะไปตรวจไม่มีเบาหวานนะพอเรากินเข้าไปเนี่ยก็มาสังเกตอาการว่าต่อมลูกหมากที่มันเคยโต มันก็ยุบลงยุบลงเป็นปกตินอนหลับดีไม่ฉี่เลยตื่นขึ้นมาก็ฉี่ครั้งเดียวตอนเช้า
เป็นต่อมลูกหมากโตอยู่กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละสี่ห้ารอบเลยหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งนะครับอาการที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับดีขึ้นเยอะเลยกลางคืนทำให้ผมหลับสนิทนะครับยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี้ยสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสมันเหมือนฉี่ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากจะมาให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ DOPPIO ตัวเนี้ยอ่ะลองดูนะครับจะท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลย